สวัสดีครับ วันนี้ผมนายปรเมศปิยรัตน์นะครับผม วันนี้ผมจะพามาดูกิจกรรมวันลอยกระทงในวิทยาลัยพาณิชยการธนบุรีนะครับผม ว่า จะสวยจะดีแค่ไหน อุปสรรควันนี้จะมีอะไรบ้าง ไปดูกัน สวัสดีครับ น้องมาจากห้องไหนกันครับ
มาจากคอทหนึ่งศูนย์สองค่ะ
ครับผมแล้ววันนี้เนี่ยน้องรู้สึกว่ากระทงตัวเองสวยไหมครับ ให้คะแนนกระทงตัวเองเท่าไหร่ครับ
ไอ้เก้าเต็มสิบขาดอะไรนิดหน่อย มันยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่
ครับ แล้วแล้วมีชื่อกระทงไหมครับ กระทงนี้
กระทงหมูเด้ง
มีความเป็นหมูเด้งยังไงครับ
เพราะว่าเทียนเป็นรูปหมูเด้งไง
ถ่ายที่เทียนไหนก็ตากล้องมาดูที่เทียนเป็นหมูเด้งนะครับ แล้วน้องคิดยังไงกับอุปสรรคการทำกระทงวันนี้ครับ มีอะไรบ้างครับ อุปสรรค
ฝนตกค่ะ พายุเข้า
อ๋อโอเคครับ แค่นี้ใช่ไหมครับ
เปียก
เปียก
ต้องย้ายที่บ่อยๆ ไม่ไม่ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่
ครับผมผมครับ วันนี้ก็จบกันแค่นี้ครับ ผมครับ